สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ อีกคลิปหนึ่งนะครับ มาโฟมาถ่ายไกล วันนี้นะครับ วันนี้ไปสวนพี่หน่อยนะครับ ก็เลยไปได้ ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ท่อนพันธุ์อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกว่า สิงคโปร์น้ำผึ้ง นะครับสิงคโปร์น้ำผึ้งเป็นท่อนพันธุ์อ้อยที่ แก พี่หน่อยนะครับไป ซื้อมาจากสวนพ่อเปนะครับ ก็ในราคากิโลกรัมละ 30 บาทนะครับแต่คราวนี้แกเอามาปลูกเนี่ยมัน น้ำท่วม นะครับน้ำท่วม <laughs> ตอนนี้น้ำมันลดแล้ว สภาพก็เลยเหลืออย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยแค่แกนหลังจากน้ำท่วมนะครับนี่ดูรากก็รู้ครับว่าน้ำขึ้นถึงไหน นะครับ ก็ ผมก็เลยขอซื้อแกมานะครับ2 กิโลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมัน2 กิโลกว่าแหละเนี่ย นะครับ60 บาท ก็มีหลายข้อตาเดี๋ยวผมจะ เอามาเป็นท่อนพันธุ์นะแล้วก็ทดลองปลูกดูนะครับเก็บข้อมูลสักปีครึ่ง เก็บข้อมูลสักปีอ่ะสักปี
พ่อเอาน้ำมันแน่นั่น
ฮะ
น้ำมันคือสีเขียวมรกต
ไหน
น้ำมันสดๆไหม
น้ำเลย
มื้อนี้ไหม งั้นไหมน้ำอ้อยเอาอันพันได้เห็ด
อ๋อก็ไม่เอาพันสุพรรณ50นั่นแหละสวนพี่หน่อย สวนป้าหน่อยนั่นแหละ สีน้ำมันสวยใช่ไหม
อืม
แล้วพอคั้นทั้งเปลือกด้วยไงพอแค่ว่าเลาะแค่ลากออกเฉย โอ้ยชวนคุยอันนี้ต่ออันนี้เราจะ ผมจะตัด นะครับ จะไม่เป็นข้อนะผมจะตัดสัก เอาสัก3ป้องแล้วกันเป็นท่อนหนึ่งเดี๋ยวผมจะไป เพาะแล้วก็เอาไปปลูกนะครับเก็บข้อมูลสัก1 ปี
ตอนไปขายของ
ดูการเจริญเติบโต
บ่
พรุ่งนี้นะ
วันนี้
ไม่ได้ไปวันนี้ไปธุระโพนทอง
อ๋อนึกว่าไปขายของ
ครับ ไม่ได้ไป แต่ตอนเย็นก็มาขายอยู่คำพะอุง
พรุ่งนี้ไม่ไปเหรอ
พรุ่งนี้พวกเด็กน้อยอยากให้พาไปเที่ยวอยู่ เที่ยวภูมิข้าว มันจะพาไปอยู่สัก10 นาที
หมู
แล้วกลับ ไปถึงเรียนแล้วกลับเลยดีไหม
บอ บอบอ
<laughs> เอาต่อครับ ต่อเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรสักทีแล้ววันนี้ ฮะ
เอาน้ำอ้อย อืม
เออ
อ้อยไปเฮ็ดโรง
ก็ได้ เอาจะทันไหมเนี่ยถ้าก็ต้องปอกอ่ะ
ถ่ายถ่ายเร็วๆพ่อ
ปอกตอนนี้ดิเอาต่อโอ้ยคลิปนี้ไม่เข้าประเด็นสักทีเลยเอา ว่าแต่มีทุกคนชวนคุย ก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็น3ท่อนนะครับ เนี่ยตัดเป็น สัก3ป้องนะครับ3ป้อง แล้วก็จะ เอา จะ แช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงมัด ใส่กระสอบจะให้มันควบแน่นนะครับ
ปืนมาถือเลยแป๊บหนึ่ง
โฟนนั่นแหละถือจะจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะตัดแป๊บเดียวเอง เนี่ยส่วนปลายยอดนี้ก็จะเริ่มเติบโตได้ดีเนี่ยเดี๋ยวเอาส่วนท่อนยอดนี้ไปเสียบดินได้เลยนะครับเนี่ย ก็คือเดี๋ยวช่วยให้ มันเร่งการแตกรากของเขาสักหน่อยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะไปปลูกนะครับ หมดนี้ก็ได้หลายกอนะครับเนี่ยหมดนี้ได้หลายกอเลยนะครับ
สี่กอ
ปลูกเป็นใน4กอแหละ ลำหนึ่งได้ตั้งหลายกอเนี่ยพ่อจะตัดเป็น ท่อนละ3ประมาณ3ข้อตาปน
เหรอ
พอตัดท่อนละ3ข้อตา3ข้อตานี่เอาสัก เอา6หลุมละ6ข้อตาเลยแล้วกันดู แตกกอแค่ไหน เอายังไงก็ได้ขอให้มันได้พันไว้เดี๋ยวพ่อจะ เก็บข้อมูล ดูการเจริญเติบโตแล้วก็ ดูว่ามันจะหวานแบบไหน
พ่อพูดชัดๆหน่อย
จะหวานจะหอม จะหวานจะหอมหรือเปล่า ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> มันมีคอมเมนต์อีก พูดชัดๆนะครับ ประมาณนี้เนาะโฟนเนาะ
อืมใช่
อันนี้ นะครับ โอเคครับ จริงๆถ้ามีใบเลื่อยจะดีมากเลย มีใบเลื่อยจะแจ๋วมากเลย เอาไกลตัดกิ่งจะตัดได้ไหมอันน้อยๆ ฝน
ได้
ค่อยเงี้ยๆเอาเนาะ
มัน
หนึ่งหนึ่ง
มันก็ได้แล้วพอเอาดี
หนึ่งสองสาม เนี่ยตัดไปเลย
มันได้นะมันได้มันได้ ต้องใช้แรงเยอะนะ
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่เว้ย นี่นะมันจะมองไม่ชัดนะครับ แต่สีของมันนะครับสีของมัน มันจะ ตรงข้อนะตรงปล้องตรงข้อตรงเนี้ยมันจะออกเขียวนะครับออกเขียวส่วนกลางลำระหว่างปล้องระหว่างข้อนะก็คือปล้องนะครับ มันจะออกม่วง นะครับมันจะออกเป็นสีม่วงเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นสีม่วง เห็นไหมลูกเห็นไหม มันจะออกม่วง อ้อยพันธุ์นี้นะ พันธุ์นี้ไม่มีการรับรองจากกรมการเกษตรนะครับแต่ว่า เป็นพันธุ์ที่ ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ แต่มีหลายๆคนบอกว่ามันเอาคือปิดไฟ เปิดเลย หลายๆคนบอกว่า มันอร่อยมันหอม ผมต้องเอามาทดลองก่อน
บอไม่ผามันบองามไหมผามันมามัว
นะ
พี่ใส่เป็นอย่างงาม
เอาปิดไฟมันก็มองไม่เห็นตัว
ต้องเห็นอยู่เลย เห็นมั้ย
จริงถ้ามีใบเลื่อยจะดีมากครับใบเลื่อยแบบเลื่อยตัดเหล็กอะเลื่อยชิบชิบชิบ ผมมีนี่ผมก็ใช้นี่ไปก่อน1 2 3 3 ข้อตา
ปลูกกับปลูกมองสันโน่นสิละพ่อมันสิบ่สวย เลาะหม้อง ยายเคียนปลูกมันสิอ้อยซุมนี้เอาไปปลูก
นี่ฮะ พันๆนะครับ พันๆอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้ง
ต้องพูดแบบนี้นะครับ
รอเรือนะ
รอริง
รอเรือไม่ใช่ รอเรือ
รอเรือ
รอเรือก็รอเรือรอลิงก็รอลิง
รอเรือรอเรือรอเรือ
ออกเสียงให้มัน ถั่วต้มด้วยครับ
รอ
ไปไว้ไหนมันคือสิเป็นไห้
ว่าวอะไรก็ว่าวบ่ถ่องเลยนะครับ พูดให้